หลายฝ่ายก็ได้มีการรุมโต้หนังสือประเทศไทยของเราอย่าให้ใครเผาอีกของนายสุเทพ
ครับ
เทือกสุบรรณนะคะโดยบอกว่านี่เป็นการให้ข้อมูลด้านเดียวแล้วก็หวังผลทางการเลือกตั้งค่ะ
ครับ พรรคเพื่อไทยนะครับบอกว่าสิ่งที่คุณสุเทพทำแบบนี้นะครับเป็นเพราะว่าคุณสุเทพนั้นหวั่นไหวในการใช้ความรุนแรงของรัฐบาลในเหตุการณ์เดือนเมษาและพฤษภานะครับ
หวั่นไหวอะไรสักอย่างเนาะ
จึงต้องออกหนังสือชี้แจงซึ่งไม่ได้กระทบกับพรรคเพื่อไทยนะครับขณะที่แกนนำนปชก็เตรียมทำหนังสืออีกฉบับตอบโต้ข้อมูลของนายสุเทพครับ
เคลื่อนไหวเยอะ เยอะ ท่านก็ เป็นคนความจริงก็เป็นคนน่ารักดีนะแต่ก็คงจะคิดมากอ่ะตอนนี้คงคิดมาก เพราะสังเกตดูศีรษะผมท่านงอก เนาะแล้วก็หน้าชัก มีรอยริ้วอะไรคนแก่ขึ้น บอกให้ไปใช้ อะไรนะเขาเรียกอะไรพรอะไรฐานหน้า
กรณีของนายสุเทพนะครับ ผมก็เรียนยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่า เรื่องในสงครามข่าวสาร เราจะปฏิบัติการตาต่อตาฟันต่อฟัน
ส่วนกลุ่มพันธมิตรนะครับมองเจตนาของนายสุเทพว่าต้องการโยนความผิดของเหตุการณ์ทั้งหมดให้กับกลุ่มคนเสื้อแดงนะครับเพื่อปัดความรับผิดชอบในฐานะเป็นรัฐบาลที่มีคนและก็เครื่องมือควบคุมสถานการณ์ไม่ให้ลุกลามบานปลายเช่นนี้และเมื่อวานนี้คุณสุเทพนะครับบอกผมที่สุราษฎร์นะฮะบอกว่า
เขาไม่มีทางเลือกครับ ผมเห็นใจในครอบครัว
ค่ะ
หนังสือเนี่ยเริ่มจำหน่ายแล้วนะครับที่สถา ในงานสถาปนาพรรคประชาธิปัตย์นะครับโดยจะนำเงินเนี่ยไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางภาคใต้นะครับแกบอกว่าหนังสือเล่มนี้นะฮะเป็นคำชี้แจงเพิ่มเติมจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับไม่ได้จงใจทำลายความน่าเชื่อถือของพรรคเพื่อไทยหรือกลุ่มคนเสื้อแดงในขณะที่ทางรัฐบาลนั้นประกาศที่จะเข้าสู่การเลือกตั้งครับ